เป็นหยังเนาะ คนลาวถึงมักมาเฮ็ดงานในประเทศไทยเนาะ ข้าพเจ้าสิมาเล่าสู่ฟังเนาะ สบายดี ก่อนอื่นหมดก็สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าแต่คนไทยคนลาวเนาะ บ่ว่าคนอยู่ต่างประเทศนำเนาะ ก่อนอื่นหมดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องน้อยๆของข้าพเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นช่องเปิดใหม่เนาะ เป็นช่องเปิดใหม่ ตอนนี้ก็ข้าพเจ้าย่างอยู่สวนหย่อมๆเนาะ สวนหย่อมอยู่ในหมู่บ้านเนาะ อยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในตัวเมืองนนทบุรีเนาะ คือเฮาเว้าไปหั่นแหละเนาะ ว่าเป็นหยังว่าคนลาวถึงมักมาเฮ็ดงานในประเทศไทยเนาะ มันก็มีหลายเหตุผลพี่น้อง มีหลายเหตุผลเนาะ มีหลายเหตุผลว่าเป็นหยังคนลาวถึงมักมาเฮ็ดงานประเทศไทยหลายแท้ จนว่าประเทศลาวนี่สิฮ้างแล้วเนาะ มันก็มีหลายเหตุผลเนาะ เหตุผลข้อที่ 1 ก็ค่าแรงสูงพี่น้อง อยู่ประเทศไทยเนาะ ค่าแรงสูง ค่าแรงสูง เงินขั้นต่ำที่รัฐบาลไทยเพิ่นประกาศก็คือว่าค่าแรงขั้นต่ำก็ 300 กว่าบาทเนาะ 300 กว่าบาท ถ้าตกเป็นเดือนก็เดือนหนึ่งหมื่นขึ้นเนาะ 10,500 ถ้าวัน 350 ก็ ถ้าเทียบเป็นเงินลาวเด้ เงินลาวก็ประมาณได้อยู่ 6 ล้านปลายพี่น้อง 10,500 ก็ได้อยู่ 6 ล้านปลายเนาะ 1,000 ต่อ 600,000 เด้อพี่น้องเด้อ 1,000 ต่อ 600,000 ไล่ตัวเลขกลมๆเนาะ 1,000 ต่อ 600,000 ถ้าเทียบใส่เฮ็ดงานอยู่ประเทศลาวก็ ประเทศลาวก็เงินเดือน 1 ล้าน 5 เนาะ เฮาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่ 1 เดือน ส่ำเท่ากับเฮาเฮ็ดงานอยู่ประเทศลาว 4 เดือนพี่น้อง 4 เดือนเนาะ สำหรับค่าแรงกรรมกรคนที่เฮียนบ่สูง คือข้าพเจ้านี่ก็เองนี่ก็เนาะ เหตุผลข้อที่ 2 ก็ อยู่ประเทศลาวมันบ่มีงานรองรับพี่น้อง มันบ่มีงานที่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนบรรดาเผ่าเนาะ มันบ่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนบรรดาเผ่าเนาะ คนหลาย งานน้อยเนาะ ค่าครองชีพแพง ค่าแรงต่ำเนาะ สาม เหตุผลข้อที่ 3 ภาษาพี่น้อง ภาษา ภาษาปากเว้า วัฒนธรรม การอยู่การกินเนาะ บ่แตกต่างกันเนาะ เกือบๆ 80% ใช้ภาษาเดียวกัน กินอาหารแบบเดียวกัน และวัฒนธรรมอันเดียวกันเนาะ 80% เนาะ อาจสิมีต่างอยู่เล็กน้อยเนาะพี่น้อง ที่ 3 เหตุผลข้อที่ 4 ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่พี่น้อง เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนาะ เจ้าของประเทศเพิ่นเองเพิ่นว่าฮ้องว่าประเทศไทยนี่ประเทศกำลังพัฒนาเนาะ นี่พี่น้อง ให้เห็นตัวอย่างในหมู่บ้านนี่เนาะ ในหมู่บ้านของเพิ่นนี่ปูคอนกรีตพี่น้อง บ่แม่นยางมะตอยเด้อ ปูคอนกรีตเนาะ ปูคอนกรีต ประเทศที่กำลังพัฒนาเพิ่นยังเว้าเนาะ แต่เศรษฐกิจของเพิ่นนี่ ตามข้าพเจ้าเบิ่งพัฒนาเรียบร้อยเนาะ เศรษฐกิจบ่ว่าเฮือนซานบ้านซ่อง สิ่งอุปโภคบริโภค สิ่งสาธารณสุข สิ่งคมนาคม ถือว่าข้าพเจ้าว่าเป็นสวรรค์ของคนบ้านนอก เป็นของข้าพเจ้าเลยแหละเนาะ เป็นสวรรค์ของคนบ้านนอกแบบข้าพเจ้าเลยเนาะ เพิ่นพัฒนาหยังแน่พี่น้อง พัฒนาถนนหนทางเนาะ พัฒนาถนนหนทาง พัฒนาสาธารณสุข บ่ว่าทาง พัฒนาทางคมนาคม บ่ว่าทางบกและก็ทางน้ำเนาะ อาจสิสิ่งที่บ้านเฮาบ่พัฒนาได้คือเพิ่น คือพัฒนาความคิดพี่น้อง เพิ่นพัฒนาความคิด คนไทยเป็นคนที่ความคิดดีพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันเนาะ บ่เอาเปรียบ เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ระเบียบเพิ่นดีเนาะ เป๊ะ บ่เหลื่อมล้ำทางสังคมบ่มีพี่น้อง บ่มี ซ่อยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ ซ่อยเหลือซึ่งกันและกัน บ่ว่าที่เจ้าสิมาจากประเทศลาว ประเทศพม่า ประเทศหยัง เพิ่นก็ถือว่าเป็นคนคือกัน นี่แหละเหตุผลที่คนลาวเฮาอยากมาเฮ็ดงานในประเทศไทยเนาะ เงินเดือนสูง นิสัยคนไทยดี เมืองไทยน่าอยู่ สะดวกสบาย การอยู่การกิน การไปการมาสะดวกพี่น้อง อันนี้ก็ข้าพเจ้าย่างอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ ย่างในหมู่บ้านของเพิ่นนี่เนาะ ย่างในหมู่บ้านของเพิ่น ฮ่มเย็นดีพี่น้อง เบิ่งแน่ต้นไม้เนาะ ธรรมชาติ บรรยากาศเนาะ คนลาวก็เลยแบบว่า อยากมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง อยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ มาก็เพราะว่ากุ้มอยู่กุ้มกินน่ะ กินสะดวก เฮ็ดงานสะดวก เจอผู้คนแบบว่านิสัยดี แบ่งปันเนาะ ไปมาสะดวก เงินทองก็เหลือพี่น้อง ฝากเมือบ้าน ฝากให้พ่อให้แม่ เหลืออยู่เหลือกินเก็บ เฮ็ดบ้าน สร้างอนาคต ซื้อรถซื้อรางพี่น้องเนาะ แนวนี้แหละคนเฮาถึงดิ้นรนมา บางคนก็เฮียนบ่จบก็ออกมากรุงเทพฯก่อนเนาะ ออกมากรุงเทพฯพี้ก่อน บางคนเฮียนจบ บ่มีงานรองรับก็มาพี้เนาะพี่น้อง หลายคน ว่าสิจบครู จบกฎหมาย จบแพทย์ จบหมอ มาพี้ก็หลายพี่น้อง มาพี้ก็หลาย มาทั่วประเทศเนาะ 18 แขวง ข้อยก็จะว่ามาหมดเลยเนาะ 18 แขวง มาทุกแขวง แขวงที่มาหลายที่สุดก็คือแขวงสะหวันนะเขตเนาะ แขวงที่มาหลายที่สุดก็คือแขวงสะหวันนะเขต เพราะสะหวันนะเขตเป็นแขวงใหญ่พี่น้อง เป็นแขวงใหญ่ คนมาหลาย รองลงมาก็สาละวัน ปากเซเนาะ คำม่วนเนาะ รองลงมาก็ได้ แต่หลายที่สุดก็คืออันนั้นเนาะ ก็คือสะหวันนะเขต ให้ผู้คนมีชีวิตที่ดี รวมทั้งข้าพเจ้านี่พร้อม ข้าพเจ้านี่ก็ใช้ชีวิตอยู่นี่ก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วเนาะ ผู้บางคน โอ้ย มาเมืองไทยเป็นตาน่าย้านบ่ เมืองไทยบ่เป็นตาน่าย้านเลยพี่น้องเนาะ บ่เป็นตาน่าย้านเลยประเทศไทย อบอุ่นเนาะ ไปไสก็อบอุ่น ว่าข้อว่าดีเด้ อบอุ่นเนาะ ผู้บางคนเห็นแต่ในข่าวในหยัง ฆ่ากัน ปล้นกัน ปาเห็นตัวจริงก็อย่าอยู่พี่น้อง บ่มีดอกเนาะ บ่มี มีกะบ่เป็นตาย้านปานนั้นเนาะ ฝากถึงคนที่อยากมาเนาะ ฝากถึงคนที่อยากมาเฮ็ดงานในประเทศไทยนี่ ก็มาได้ ถ้าว่าอยู่บ้านเฮาบ่ไหวก็มาได้ มาให้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ อย่าผิดระเบียบบ้านเพิ่น มาก็ให้เบิ่งสังคมบ้านเพิ่นเนาะ ให้เป็นระเบียบแบบเพิ่น บ้านเพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเด้ สะอาดสะอ้างเบิ่งแน่พี่น้อง นี่ ขี้เหงื่อบ่มีเด้พี่น้อง เบิ่งเอา นี่ ขี้เหงื่อมีบ่ นี่ เด้อสิให้เบิ่ง นี่ บ่มี ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความปลูกฝัง ความปลูกฝังจิตสำนึกของเพิ่นเนาะ กินแล้วก็ต้องถิ่มใส่ถังขี้เหงื่อเด้พี่น้องเนาะ บ้านเพิ่นเห็นบ่ มีถังขี้เหงื่อ สะอาดงามตาพี่น้อง ในหมู่บ้านเด้นี่ ในหมู่บ้าน คนลาวนี่ ช่วงที่มาทำงานในประเทศไทยนี่อายุ 18 เนาะ 18 หา 40 กว่าปีเนาะ 18 หา 40 กว่าปี 18 นี่ก็เริ่มออกโรงเรียน หรือว่าเรียนจบแล้วก็บ่ได้เรียน บ่ได้ไปเฮ็ดงานไสแล้วก็มาเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็รัฐบาลประกาศก็เงินเดือนล้านห้า ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 50,000 เนาะ มันบ่พอกิน นี่เนาะพี่น้อง บ้านเพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ฮะเนาะพี่น้อง ในหมู่บ้านได้นี่ สุดท้ายนี่ก็ขอบบุญขอบคุณผืนแผ่นดินนี้ ผืนแผ่นดินที่ข้าพเจ้าย่างอยู่นี่เนาะ ผู้คนก็งดงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย สามัญสำนึกสุดยอดเลย ถือว่าข้าพเจ้านี่ก็บุญหลายเนาะ บุญหลายที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ผืนแผ่นดินนี้พี่น้อง นี่ บ้านเพิ่นมีแยก มีเยิกนี่พี่น้อง มีบอกเรียบร้อยนี่พี่น้อง นี่ ถนนคอนกรีต เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งเอา ท้ายที่สุดนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากแน่เนาะ เพื่อว่าสิได้เป็นยูทูบเบอร์นำเขาเนาะ ข้าพเจ้านี่ก็ถ่ายคลิปใหม่ก็ฝากนี่พี่ฝากน้อง สุดท้ายนี่ก็ ข้าพเจ้าก็ขอลาลงก่อน ขอขอบใจพี่น้องคนไทยเนาะ ที่เข้ามาเม้น เข้ามาพูดคุยกันได้ ถ้าว่าคลิปต่อไปอยากให้เว้าเรื่องเกี่ยวกับหยังก็คอมเมนต์กันเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์กันลองเบิ่งเนาะ ถ้าข้าพเจ้าเว้าได้ ข้าพเจ้าสิเว้าให้ ในมุมมองของข้าพเจ้าเนาะ ในมุมมองของข้าพเจ้า สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนพบพ้อแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ร่ำรวย ร่ำรวย